เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านทั้งคืน จนดึกดื่น
เดิน
กลับมาตอน
เช้าต้องข่มขืน น้ำตาไหล
ที่วงทีวีแม่งยกไป
แม่งยกไปเอาหมดเลย
ข้าวของเครื่องใช้แม่งก็เอา
แม่งก็เอาไอ้สันดาน
จึงเดินวนและวนเวียนจนสับสนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยเดินขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปเปิดตู้เซฟเอาเงินก็ยังไม่ให้เราก็ลองมานับดูมันก็อยู่ครบฉันจึงตัดสินใจเปิดใต้ที่นอนพอฉันมีมังกรที่ฉันซ่อนไว้พอฉันเปิดแล้วฉันต้องตกใจฉันซ่อนมันไว้ใต้ที่นอนมันเอาบองกัญ
ชาฉันไป อุตส่าห์
เอาไว้ใต้ที่นอนจิตใจมึงทำด้วยอะไรขนาดเอาไว้ใต้ที่นอนทำไมไม่ซื้อเอามาเอาของกูไปทำไมอุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอนมึงเสือกมาเอาของกูไปพอยิ่งนึก
ก็ยิ่งแค้นมันก็ยิ่งโมโหไม่ใช่ของใหญ่โตมึงยังเอาไป
รถยนต์
รถเก๋งมึงไม่เอาไปมึงมาเอาเหี้ยอะไรโจกัญชา
กูจะไป
แจ้งตำรวจกูก็กลัวโดนจับเพราะยังมีของลับที่กูซ่อนไว้
ทั้งในตู้เสื้อผ้าและก็บน
บนหลังคา
แต่ที่อยู่ใต้ฝ้าแม่งอันตราย ต้อง
เก็บเงินซื้อใหม่ข้าวของเครื่องใช้ไว้ทีหลัง ที่วงทีวีไม่ต้องดู
แต่กูอยากรู้ใครเอาไปขโมยอย่างอื่นไม่เคยว่าแต่เอาโจกัญชากูไปทำไมฮะ มึงเอาไปทำไมเอาโจกัญชากูไปทำไมมันเอาบองกัญชาฉันไปอุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอนจิตใจมึงทำด้วยอะไรขนาดเอาไว้ใต้ที่นอนทำไมไม่ซื้อเอามาเอาของกูไปทำไมอุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอนมึงเสือกมาเอา
เอาของกูไป
Yo, yo, this is how the big king of the king music. I, hi, hi, hi. This is how the number one. Map, map, Yo ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบเป็นผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีตบปะจะได้จบจับตบแบบประกบตบตบจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเลือดกลบใครจะหลบตอนจบใครเป็นศพตายยังเขียดหรือว่ากบจับแม่งมาตบหมดกูตบเช็ดเช็ดตบตลบตะแลงกูตั้งตบตรงหน้าเน็ตเมียมึงกูตบจูบก็เพราะว่าชีโซสเวตตบตูดที่มันขาวๆเอาให้น้องน้ำตาเล็ดโอ้เยสตบตีนแล้วกูตบมันยันเช้าตบไปหัวแม่งราวยาวลงไปยันเท้าตบแม่งยันดาวตบตรงที่ลาดพร้าวตบยันลาดยาวตบต่อที่ทาวน์อินทาวน์ตบแม่งในยันหมวกตบแม่งที่หัวเข็มขัดตบยันรองเท้าตบพวกเด็กที่อ่อนหัดตบพวกที่อ่อนจัดตบพวกที่ปากจัดตบก็เพราะว่ากูไม่รู้จักมึงเลยสัตว์ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีคู่แข่งกูกลับมากูก็เลยอยากจะจัดเทียบพวกมึงมันยังกระจอกแป๊บเดียวกูแม่งก็แดกเรียบรวมกลุ่มมารุมด่าและพวกอีแอบมีอีกเพียบลับหลังมันใจกล้าพอต่อหน้าแม่งเงียบด่ากูมึงโดนแน่ยิ่งด่าแม่นี่แน่นอนด่าเมียกูตบไปความแล้วกูจะซ้ำมึงตอนนอนพูดมาเนี่ยก็ไม่ดีจะพิมพ์กี่ทีก็มือบอลนี่โลกความจริงนะครับไอสัตว์มึงไม่ได้อยู่ในละครด่ามากูก็จัดปากดีกูก็อัดไม่มีวันยอมให้มึงทำร้ายจนวันตายไอสัตว์มาเลยพร้อมจัดเตรียมร้องพร้อมสับเอาแบบที่มึงนะมาร้ายกูก็จะร้ายให้กับจำและสดับไม่มีใครยอมไม่ทำฟรีลองได้กูจัดตอบกับมึงในทันทีเอาแบบสติมึงสตันสั่นในทันทีมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมไหนมาลองปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบทีจะเอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
ตบมึงด้วยพระคุณและกูก็ตบมึงด้วยพระเดชตบมึงเอาง่ายๆเหมือนกับตัวร้ายที่ตบพระเอกตบมึงด้วยรองเท้าเหมือนตอนพี่น้อยไล่ตบพี่เสกแตกเป็นเสี่ยงเลยไอสัตว์ถ้ามึงอยากจะวัดให้ดูที่เกรดเหล้าที่อยู่ในขวดเอาอ ออกมาตบกันคนละนิด ตบทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ที่เป็นควันเป็นมลพิษ ตบอะไรก็ได้แต่อย่าตบเพื่อนแบบวิลสมิธจะตบคนแก่แบบเคร้อยล้านตบหญิงออกข่าวแบบอิลสลิกปลดแอกทั้งระบบพวกกูแหวกทุกขนบทีวีแตกทุกกระจกทำหน้ามึงแหกลุกตลก หากหยามมึงก็สบไม่ได้ถามมึงก็หลบ1 2 3มึงก็จบและนี่คือสารถึงกบฏ ความจริงมันยังห่างกับสิ่งที่คิดว่ามึงจะเป็นย่ามันอยู่ที่พื้นกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเล่มมายังอยู่ในมือพวกมึงไม่ต้องมาแข่งตะเบงไอ้พวกยศใหญ่แล้วทำเป็นห้าวเดี๋ยวตบให้ดาวพวกแม่งกระเด็นเลยปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี
ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที จะเอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบ ให้เรื่องนี้มันจบที ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที จะเอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบ ให้เรื่องนี้มันจบที
ถ้าโอมรวยจะเก็บไว้ซื้อสมอง ถ้าโอมรวยโอมจะไม่ไปฉลอง ถ้าโอมรวยแล้วโอมจะไม่จองหอง โอมว่าโอมเคยพูดว่าโอมจะไม่พยอง ถ้าโอมรวยคงมีสกอยไล่กรีด ถ้าโอมรวยก็คงมีลุกให้คีบ ถ้าโอมรวยก็คงทำตัวให้ปรีด และถ้าหากว่าโอมรวยคงมี6 ล้านให้พีทถ้าโอมรวยคงไม่เป็น rap is now โอมคงไม่ spit ยาวไม่ได้เห็นมึงเป็นศัตรูแค่ออกมาฟัน this cloud แม่มึงยังไม่เย็ดกลับมาในตอนกู run this town ดูการ์ตูนเยอะมึงลองไปดูในแกะโดเรมอนอัดพาไอ้หนกมายืนตับเบะเพราะไอ้หนกมันโขกแม่มึงตอนดูอนิเมะหลุดมาจากกระปกขยงแล้วออกมาเป็นมากิเซะถ้าโอมรวยโอมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตคงไม่สักหน้าผากเพราะนึกถึงหัวตอนเถิกหยิบจับจีบดูกระโปรงตอนเปิดไม่มีใครเขาบีบจีบของแม่ไอโอมตอนเกิดชวนเล่น GTA แต่ว่าโอมอยากทะเลาะเข้าใจพอเลิกกัญชาแล้วอารมณ์มันฉุดกระชากไอ้โรคที่มึงเป็นคงทรมานไปถึงกระเพาะถ้าเกิดชาติหน้าแล้วโอมรวยก็ขอให้รวยยันสุขภาพไบโพล่าเหรอโอมบึงแกล้งบ้าเหรอโอมพม่าเหรอโอมตอนหน้าไม่กล้าเหรอโอมถ่ายรูปด้วยวางท่าเหรอโอมเจิดจ้าเหรอโอมไหวซะสวยที่ผ่านมามันแค่เปลือกหน้าเหรอโอมใช่มันจบไปแล้วเรื่องมึงนี่มันหนังอีกม้วนกูเช่าใหม่อีกเรื่องหนึ่งโอเคพวกมึงพูดว่ากูไม่ใช่หรอกเพื่อนมึงผิดเองที่ก่อนฟังกูไม่ได้ตอกให้เงินปึงไอ้เย็ดแม่พวกมึงก็รันไปดีวงการไม่ต้องเอาชื่อกูไปบูชายันบนบานได้เวลาเอาเลือดพวกมึงมาราดอเลงลงลานส่วนเนื้อหนังเก็บไว้ให้เฮียกินกันอิ่มเอมบนชามส่วนไอ้เฮียโต้วันทูหรือทีพีสันดานดังแล้วยิงฝั่งพวกมึงเป็นประเพณีจะไม่ได้งานแฟตฝากกูวางแผ่นซีดีสักตอนแหละว่าเที่ยวไปรอไทยเทยูเวทีเฮียพีทลอกบีดลอกเสื้อลอกเกมลอกเพื่อนลอกพี่ลอกน้องลอกเพลงลอกจริงจังลอกจัดลอกเกณฑ์อมขี้เปียกไอ้แฟงที่เมียมึงโมกรอบเมนแล้วก็พวกที่ไร้ค่าออกไปจากเรียวมึงอย่าเลอะกูอยู่ของกูดีๆสักเข้ามาเสือกเข้ามาเสอะเลึกๆข้างในใจพวกมึงคงรู้ดีกว่าเนอะจะให้ข้าวพวกมึงแดกกูเทให้หมาดีกว่าเยอะทำอะไรกูได้นอกจากใช้รูปกอดป้องโถไอ้พวกเหี้ยไม่มีใครปกออกป้องพวกมึงไม่ต้องหัวร้อนแค่ถุยน้ำลายออกช่องดีกว่าด่าอิสลามแล้วค่อยมาไหว้ออกกล้องที่ให้โหนกฟีดคือทอเด็ดไม่ใช่กูเคยทำเพลงด้วยกันแต่แชทแกล้งไม่ได้ดูมีแค่นุกกี้พีที่ด่ากันอยู่กับกูมึงอยู่ในรูไม่ใช่โหนกหรอกเหรอที่อยากจะมีประเด็นกับครูรู้เมื่อปีที่แล้วมึงคือไอ้โหนกจอมหลบบีที่ทิ้งไว้ให้ยังแกล้งลืมยอมปลดหนีไปทำลูกทุ่งเอาเสียงกีตาร์ตอมกลบขอให้ทนไม่เป็นตัวเองไปได้ตลอดจนตอนจบ To already first you already fake already yup already deaf already cry you already mess already die your floor already red already fuck you already left already cry already test I'm already fly cause I'm already blessed already lie fuck you already dead. Yeah. Yo, what's up, AT? What you gotta say, bro?
โย่รวยไม่รวยแล้วมึงแม่งก็ไม่เห็นโฟรวยไม่รวยความคิดก็ไม่เห็นโตบนเวทีเห็นมึงเลื้อนกูไม่เห็นโปสมมุติเป็นโอมกูคงจ้างให้เพื่อนมึงไปเป็นเฉโปมีเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่มันน่าสนมึงกลายร่างเป็นแค่สัตว์โถไอ้หน้าขนหิวที่สัตว์รู้ว่ายาขมและอีกเรื่องหนึ่งกูโคตรเบื่อไอ้พวกโอแม่งเพิ่งหน้าฝนใครบ้างวะคนแม่งแน่นจัดเสือกสัตว์นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงแว่นหักแลบมึงแม่งเร็วไม่ใช่รัวเอาให้แน่เดเร็วให้ตายไม่รู้เรื่องกูว่าแย่ว่ะไอ้เย็ดแม่สงสัยแลบกูแม่งชิวไงถามจริงพ่อมึงคิวใคร ฮะกูไม่สนว่ามึงกิวใดพายุมันพัดหลักไม่ดีมึงก็ปลิวไป yeah.
คุยไอ้เหี้ยพวกมึงจำไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ตอนที่พวกมึงดิสไอ้เหี้ยอิวอะเย็ดแม่ตอนกูให้สงครามมึงอยากได้สันติพอกูให้สันติมึงอยากได้สงครามเหรอไอ้สัตว์กูเหรอไอ้เหี้ย
มึงยืนอยู่หลังใครไอสัตว์ แล้วพอตอนเนี้ย มึงกลับมาด่า พวกมึงบ้าปะวะ
ยินดีด้วยนะใครเคยด่ากูกับไอ้เหี้ยอิวครบแล้วไอ้สัตว์
มึงคิดว่ามึงเป็นใครกันแน่วะเหี้ยกูเคยถามมึงไป10 เพลงแล้วอะ
มึงแม่งเหี้ยตัวจริงเลยเย็ดแม่คุยเหี้ยรันวงการเหี้ยเลยไอ้สัตว์
Fuck you
ถ้าไม่มีกู นะเย็ดแม่และอีกนาววันนี้ไม่มีใครรู้จักเลยเหี้ย
and fuck your whole family.
อยากมีแค่ฉันและเธอในคืนนี้อย่างที่ฝันรอฉันด้วยละกันถ้าถึงวันนั้นเธอจะรอไหมจูบเพียงแค่ครั้งเดียวมันทำให้ฉันนั้นซึ้งตรึงใจแค่เธอบอกกับฉันว่าต้องการอะไรฉันจะรีบไปหามาให้
เป็นอะไรไปคะคนดีทำไมทำหน้าเคร่งจังเธอบอกว่าให้ฉันยิ้มเยอะๆและเธอก็ต้องเช่นกันรู้ไหมอะไรอึดอัดเธอก็ไม่ต้องเร่งทำลองเปิดฟังเปียโนโซนาต้าแล้วรอจังหวะเต้นรำเธอสวยที่สุดตอนใส่กระโปรงสวยที่สุดตอนแก้มแดงๆไม่ว่ากระซิบหรือว่าตะโกนทำใจฉันเต้นแรงๆกระเป๋าเธอใบละร้อยไม่ต้องสะพายเช็คเช่นแพงๆแต่เธอกลับโดดเด่นกว่าคนอื่นไม่ว่าตอนเดินหรือเต้นแรงๆก็เพราะครั้งแรกที่เจอหน้าฉันไม่สามารถประเมินค่า
ทุกอย่างเลย
อยากให้เธอทราบภาพที่ฉันละเมอวาดเพราะฉันเปลี่ยนไปจากเดิมมากลองเก็บไปคิดหากเธอว่างฉันไม่ศรัทธาในความรักแต่กลับศรัทธาในเธอมากเธอร้อนแดงกว่าปลาปิก้าร้อนแดงกว่าลาซิโน because you are my Salina เธอเหมือนกับเห็ดในมาริโอเธอเพิ่มพลังเหมือนซาดิว่าเธอแข็งแกร่งเหมือนมาการิโตเธอชอบ smoke มาการิต้าถึงแม้เธอใส่แค่คาซิโอแต่ว่าเธอก็ยังคงงามที่สุดในแดนสยามบททดสอบชีวิตอาจทำให้เธอระแวงสนามแต่อย่าระแวงการใช้ชีวิตลองคิดใช้แรงผสานโดยการดับฉันไปในชีวิตให้ฉันเป็นคนดูแลกระถางใช่ของเหล่าดอกไม้ที่สีสันฉูดฉาด คำพูดคำจาบางครั้งอาจพูดไม่ถูกปากแต่จะอยู่กับเธอตรงนี้ฉันพิมพ์สัญญาผูกขาดก็เพราะครั้งแรกที่สบตาระบบประสาทก็ถูกสาบเวลาเธอไม่สนใจยอมรับฉันน้อยนิดใช่ก็เพราะเวลาเธอหายฉันต้องมาคอยคิดใช่เก็บไว้ทุกๆอย่างกลิ่นฟีโรโมนหรือรอยลิปแล้วก็ความสุขที่สุดของฉันคือการเห็นเธอมีรอยยิ้มวันหนึ่งฉันอาจเป็นส่วนเกินเกี่ยวกับส่วนเธอวันนั้นฉันจะออกมาเพราะฉันไม่อยากไปถ่วงเธอถึงแม้ไม่ไหวกันนานที่ฉันต้องติดในบ่วงเดิมแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันก็ยังคงเป็นห่วงเธอ baby
อยากมีแค่ฉันและเธอในคืนนี้อย่างที่ฝันรอฉันด้วยละกันถ้าถึงวันนั้นเธอจะรอไหมจูบเพียงแค่ครั้งเดียวมันทำให้ฉันนั้นซึ้งตรึงใจแค่เธอบอกกับฉันว่าต้องการอะไรฉันจะรีบไปหามาให้ทุกอย่างเลย
ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีวันนี้โอกาสดีดูเวลาเป็นใจที่เดิมเพลงเดิมคนเดิมเวลาใหม่สวัสดีครับสุภาพสตรีว่าแต่คุณเป็นใครไว้ผมไม่มีตังค์แล้วผมว่ามันไม่ทันใจพาคุณมาทำความรู้จักกับควันไฟแสงเทียนดับด้วยแรงลมลับในทันใดใช้มือคุณเดิมอมไหลคุณในห้วงวินาทีนั้นก็จะว่ากันไปมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบกายทั้งหยุดนิ่งแค่กับหลุดไปอยู่อีกห้วงเวลาเข็มนั่นเลยแกจะหยุดวิ่งตอนคุณจ้องตาทำเอาใจผมสะดุดกิ่งมีแค่เราสองคนมันก็โอเคดีนะแต่ว่าถ้าติดสเต็กมาด้วยจะสุดยิ่งมีเรื่องจริงให้ลองทายอยู่ในสายตาของคุณที่ทำเป็นมองอายคล้ายกับวันนี้เป็นแค่เกมมาลองใจในขณะที่ผมใช้ตัวคุณเป็นเต็มเพื่อลองกายยังไม่อาจรู้ถึงจุดจบของค่ำคืนแห่งอารมณ์มีแค่เพียงมนุษย์ชายหญิงที่สิ้นอายใครโดนอาคมทัศนะมากมายแต่ไรซึ่งอัตคารลมมาลักผสมซ่อนใจเพราะทำไมมีรักสักนิดผมคิดว่าการไปเกินจะอดไหวคุณคงไม่รู้ว่าใจผมลั่นเป็นกองมองมันจะกลัวแต่กาวและเปล่าเลยติดนิสัยเวลาตื่นเต้นใจมักชอบชี้จะเต้นละรัวแต่คุณคงรู้ว่าที่จะชัวร์ได้อีกไม่กี่วินาทีกำลังจะได้เจอกับตัวผมเริ่มงัวเงียและสุขสนนวลเนียคอเคลียร์ไปตามอาการ
เออ
เออบ่ายสองแล้วลูกไปถึงแล้วบ่ายสาม
แต่มันคุณรู้ทันเคยอยู่จนรู้กันว่าผมแม่งมันพยายามมาแล้วคุณ
อยู่ไหน
หมอหมอตรวจบ่ายสามใช่ไหม
จำกันจนถึงขั้นในแบบที่ไม่ได้ทำมานานผมเป็นนักศึกษาและคุณลาเป็นหลัก
ใช่อยู่ไหนกันเนี่ย
แสงจันทร์จะลาลับอันตรธานและคุณกับผมต้องปล่อยให้ค่ำคืนนี้เป็นได้ก็แค่เพียงเรื่องเมื่อวาน
ตอนนี้จะถึงบ้าน ซื้อหิน
มีเวลาที่พอจะอ
อีกแป๊บนึงอ่ะ อีกสัก อีก40 กิโลถึงบ้านก็ เลย อาบน้ำอาบท่ารอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรถไปจอดแล้วหินลงก็ไปเลย
เดี๋ยวบ่ายใครอาบอีกต้อง2 ชั่วโมง
ชั่วโมงอะไรวะนี่มันบ่ายโมงแล้วนะลูก
เออเดี๋ยวบ่ายใครอาบ
สองชั่วโมง
เออเดี๋ยว
นะ
ได้อาบได้อาบแล้ว
เออออกไปสองเดือนแล้วก็กะให้
นึกว่าเพิ่งเที่ยง
เลื่อนลังด้วยภาพเราสองคนบนทางเดินและบันไดขั้นเก่าภาพคุณเปิดประตูห้องออกมารอทุกครั้งที่นึกความเศร้าความทรงจำช่วยให้ไม่ลืมไปมันที่ไกลๆมันเก่าแล้วคุณว่ายังไงคุณลืมมันลงหรือเปล่ามันใจก็รู้ว่าต้องไปในเวลาที่ผมนั้นตื่นมาไม่ต้องมานึก
พอไปถึงก็ ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วมั้ง จากนครปฐมไปอ่ะ เราได้ไม่ต้องไปรอ อืม
เนี่ยเนี่ย
เออ
คนมาห้องใครไม่จะค่ำคืนที่ผ่านมาแค่ถูกตาหรือต้องใจอบอวลด้วยความทรง
นึกว่าเพิ่งเที่ยง
ข้าวปลาทำกินแล้วใช่ไหม
จำเมื่อครั้งที่นั้นแต่มันและเธอมือมาป้องไฟแต่ท่องไว้ไม่ว่ายังไงหนังสือเล่มเดิมก็จบแบบเดิมแล้วยิ่งฝืนอ่านหามันยิ่ง
กินเมื่อเช้าละ
เดี๋ยวกินเย็นเลยทีเดียวได้ปอก
ทำลายจิตใจสุดท้ายก็เหมือนไปยิ่งเอามือกรีดแผลเก่าให้ลึกและแสบเพิ่มเพียงแค่ช่วยเติมความทรงจำของวันนั้นให้กันสักหน่อยแล้วฉันจะไปไม่รบกวนให้ได้แกไปรู้สึกดีคนเดียวเวลาใจเพ้อคิดทบทวน
กินเย็นอะไรจะกินอีกแล้วนะ
When you give me one shot ไม่
เออ
ก็รู้ว่ามีเวลาที่พอจะอยู่ด้วยกันไม่นานแล้วเพียงแค่อยากจะต่อเวลาออกไปนาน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 ถึงไม่นานเท่าไรแต่ใจถ้าจำไปนานเท่านานก็รู้ว่าทุกๆอย่างจะสิ้นสุดไปในช่วงเวลาเช้าคุณเป็นนางฟ้าแสนดีส่วนผมMC
ได้ชวน
ในอันได้กล่าวบัดนาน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 ลืมเรื่องนั้นไปชั่วคราวเพียงแค่อยากต่อเวลาให้คุณให้ผมกับจันและดาวรู้เอาไว้เลยว่าฉันไม่คิดจะลืมอยู่แล้วหรือแต่แค่เพิ่งคิดว่าแค่เคยก็ไม่ว่าทั้งนั้น just tell me now I will listen to a sound มีเพียงเรากับจันและดาว If you try let here I can take that to stone แล้วแค่เวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นพอมันก็สาสำหรับกับสิ่งที่ฉันรอก็เธอได้โปรดจะปล่อยทุกนาทีที่มีค่านั้นล่วงเลยเวลานั้นมีแต่มันไม่นานนะแต่ในยังวันช่วงเลยแต่เธอบอกกับฉันว่าสิ่งใดที่เธอต้องการจะไม่เสียเวลาสงสัยต่อไปจงนานเก็บมันไว้ข้างในว่ารู้สึกอย่างไรไม่เป็นไรหรอกเธอจะอยู่หรือว่าไม่อยู่ในใจก็รู้ว่ามีเวลาที่พอจะอยู่ด้วยกันไม่นานก็เพียงแค่อยากแค่ต่อเวลาความสุขออกไปให้นาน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 ถึงไม่นานเท่าไหร่แต่ใจจะจำไม่นานแล้วนานรู้ว่าทุกๆอย่างจะสิ้นสุดไปในช่วงเวลาเช้าคุณนางฟ้าสันดีผมMCแนนได้กล่าวว่านาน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  แค่อยากจะต่อเวลาให้คุณกับจันและดาวแค่อยากจะต่อเวลาให้คุณกับจันและดาวแค่อยากจะต่อเวลาให้คุณให้ผมกับจันและดาวแค่อยากจะต่อเวลาให้คุณกับจันและดาว
ถ้าคุณเป็
เพนนี่ไว้ ผมยอมเป็นจอจี้ ผมยอมให้คุณทำร้ายตัวผมเลยคนดีดันไปหลงรักนางมารร้าย มันก็ชิบหายทุกที เพื่อนก็บอกเอาไว้ แล้วว่าคนน่ารักนิสัยไม่ดีเองทั้งที่รู้ว่าเธอเข้ามาเพื่อหลอกกัน พยายามแทบตายมันก็ได้แค่นั้น เธอต้องการแค่ความกลัวเป็นอาหาร แค่เธอเดินจากไปความกลัวผมมีเป็นหมื่นล้าน เพนนี่ไว้คนสวยเธอไม่จำเป็นต้องแปลงกายเป็นผีสางนางไม้ แค่คุณขู่ว่าคุณจะไป ผมก็กลัวชิบหาย กลัวว่าเธอจะแปลงกายเป็นคนรัก แต่ไอ้หนุ่มคนนั้นมันไม่ใช่ตัวฉัน รักเธอแทบตายแต่ว่าสุดท้ายเธอไปกับมัน แต่ไอ้หนุ่มคนนั้นนะมันไม่ใช่ตัวฉันเอง ถ้าคุณเป็นเพนนิไว้ ผมยอมเป็นจอจี้ ผมยอมให้คุณทำร้ายตัวผมเลยคนดีดันไปหลงรักนางมารร้าย มันก็ชิบหายทุกที เพื่อนก็บอกเอาไว้ แล้วว่าคนน่ารักนิสัยไม่ดีเอง
ก็เนียนแน่ you know me Hey ดันไปหลงรักหนึ่งมารร้าย รู้ว่าเธอนั้นร้ายไม่เป็นไรถ้าเธอจะไปก็ขอให้เธอนั้นลืมเพราะคนที่จำมันไม่ใช่เธอ I don't want it better และตัวผมเองก็ร้ายไม่เป็นไรเพราะผมเข้าใจถ้าเธอจะไปก็ไม่เป็นไรมันเป็นข้อเลือกของตัวเธอ รักผิดคนบัดซบฉิบหายให้ตายยังไงไม่ลืม ตังที่ยืมเมื่อชาติที่แล้วผ่านไปกี่ปีก็ยังไม่คืนไอ้
แรงชิบหาย
เธอ ทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้ล่ะ เธอช่วยแก้นิสัยก็ให้เธอช่วยคืนผู้ชายที่เธอได้เจอขอให้เธอไม่ลืมตามที่เคยได้ยืมเธอก็ยังไม่คืนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะไม่ลืม เอ้ยและขอให้เธอจงโชคดี ไอ้ควาย
ถ้าคุณเป็นเพนนิไว้ ผมยอมเป็นจอจี้ ผมยอมให้คุณทำร้ายตัวผมเลยคนดีดันไปหลงรักนางมารร้าย มันก็ชิบหายทุกที เพื่อนก็บอกเอาไว้ แล้วว่าคนน่ารักนิสัยไม่ดีเอง
เหี้ยตั้งแต่เกิด แต้มต่อกูเตี้ยตั้งแต่เกิด เขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิด ไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิด แต่ไม่ยอมให้ใครใช้ เดินเป็นหมากเดินเป็นเบี้ยตั้งแต่เกิด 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 ท่านสัตว์ประเสริฐ หัวทุกคนโยกตั้งแต่เปิด ไหนใครบอกรามไม่บรรเจิด ฟังดูเอาเถิด ไม่มีหรอกฟ้าส่งมาเกิด ไม่มีเทวาลงมาเสิร์ฟ ไม่มีใครขวาง ไม่มีศัตรู มีแต่เศษทรายที่มันปนอยู่ในเกิบ เฮ้ยมึงขยับ เกิดมากันคนละชีวิต มึงก็เอาให้วงการแม่งเตลิด สู้ตั้งแต่เกิด ข้ามทุกแม่น้ำทุกทะเล อาจจะมีบ้างที่มันเซ แต่ไอที่รู้และที่มั่นใจแน่ๆ คำว่าแพ้ไม่มีหลบอยู่ข้างใน DNA Fuck what you say, everybody on the same. Hey yo, welcome to the game. Until I die, see nothing left but the pride. They gon' remember the name. ย้ำให้อีกรอบ จำไว้ให้มั่นเถอะนิสิต ไม่มีหรอกฟ้ามาลิขิต มีแต่คนโลภที่คอยหลอกมึงด้วยภาพอยู่ในแนวที่ระนาบกับบุญบาปที่วิจิตร อยู่กันสบาย กอบโกยไว้ก่อนกูจะตาย ไม่รู้ที่บาปหรือที่ผิด นี่แหละสหายธรรมดาของสัตว์ร้าย อย่าสงสัยว่าเป็นเพราะในสันดานหรือที่จิต ไม่มีลิมิต คนนึกจะเลวมันก็เลว ไม่ว่าที่ 1 หรือที่ 10 กูเลขที่ 9 มีทางเลือกหนึ่งให้เป็นเจ้ากับดวงตาอยู่อีกข้างหนึ่งที่ปิด สุดท้ายก็พร่ำสรุปว่าเพื่อ อยู่กับความจริงที่มันลายไปทุกเชื่อ ไม่มีรสชาติ ไม่มียศเอื้อ พร้อมที่จะมอบให้ความตายได้ทุกเมื่อ เหี้ยตั้งแต่เกิด แต้มต่อกูเตี้ยตั้งแต่เกิด เขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิด ไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิด แต่ไม่ยอมให้ใครใช้ เดินเป็นหมากเดินเป็นเบี้ยตั้งแต่เกิด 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 เหี้ยตั้งแต่เกิด
I'm feeling high.
Yeah. Ha.
I'm feeling high.
ฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอ ฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star, everybody try to be that hustler. ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอ ฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอ ฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star, everybody try to be that hustler. ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอ คุยอะไรกันนะไอ้สัตว์ ไม่มีคลาสมึงไม่มีศักดิ์ พวกเด็กวัดชอบเดินมาดัก ทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัด อวยมึงอวยกันเกินไปหนัก อวดรวย อวดแต่ธนบัตรดูรวมๆแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกลียวมันลื่นมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ใหม่ช่วยรีบๆไปให้ไกลส้นตีนอยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนดูแค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนหลบไปดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว้นใส่ auto-tune พวกแม่งอย่าง lame ย้อนไป10 ปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ that's the shame คิดว่าใหม่ Red Beat เขาทำมาก่อนไอสัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลงไม่ใช่ฝ่ายธรรมะไม่พระกูไม่เชนมึงคงคิดว่าหล่อแล้วไม่ได้พ่อก็แค่เดนไหนเอากระจอกที่จะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยไอ้เหี้ยใหญ่พูดพูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อยแม่งคงคิดว่ามันเท่กันไปเทนแบบเหี้ยๆเดี๋ยวก็โยเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไป